สวัสดีครับ มาพบกับลุงต้าพาแซ่บอีกแล้วครับผมครับ มื้อนี้ลุงต้าพาแซ่บชวนพี่ชวนน้องนะครับ มากินตำบักหุ่ง ตำมาม่า ตำเส้นก๋วยจั๊บญวน เส้นข้าวเปียกไหมครับ เนาะ คือตำได้ครกเดียวเลย สามเส้นครับ นะ เส้นบักหุ่ง เส้นมาม่า เส้นก๋วยจั๊บญวนนะครับเนาะ มา บ่เป็นการเสียเวลา ลุยเลย ข้าวเหนียวบ่เอาแล้ว เพราะว่ามีแต่เส้นๆ เด้อ น้ำหมู่นี่ เนี่ย ใส่หมูยอพร้อม บักพริกหลายอย่างคักพุ้นนะ เบิ่งเส้นดูล่ะ พุ้นนะ โอ้ ดีใส่ตา เบิ่งดู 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 เอ้ย มันแซ่บหม่องนี้แหละครับ มันเต็มหัวเนาะ โอ้ บักพริกบางหลายเลยครับผม เบิ่งดู ถืกเส้นมาม่าก็ดีเด้ ถืกเส้นข้าวเปียกเบย เหนียวดีขนาดตึ๊บเลย ไปนำกันครับผมครับ บักพริกก็หลาย เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ สุดยอด ยอดผักบุ้ง เอาขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วนี่ เบิก จับยัดใส่ผักโลด เหนียว เส้นมันเหนียวไหมครับ เบิ่งหั่นเตรียมซ้อนส้อมมา คิดว่าบ่ได้ใส่ดอก แต่มือยังยากอยู่ <laughs> วาย เบิ่งนี่ บ่เผ็ดให้มันฮู้ไปครับผม คน นั่นของแท้ บ่เป็นปอบแล้ว ไปครับผม หยำมือเจ้าของซะหน่อยบัดนี้ นี่แหละเขาเอิ้นแซ่บถึงใจ เออ ถึงไหนถึงกัน เขาว่า เส้นข้าวเปียกขึ้นมาอีก สวย พันเข้าไป ไปครับ สุดยอดอีหลีพ่อเมีย ตะนกกันยังอยาก เพิ่นคิดว่าหนอนบ่ <laughs> บาย คักแท้กับเส้นมาม่าเนี่ยเด้อ สุดยอดแล้วครับ บ่เผ็ดแต่ปากเลย เผ็ดฮอดขอบปากเลย แมงอะกัดเพราะแมง เอาเลย คนนะ ไปครับ สุดยอด บ่เผ็ดให้มันรู้ไป เอ้า อีพ่ออีแม่ เช็ดปากดูๆ บ่แม่นอย่างเดียว มันเผ็ด <laughs> ไปต่อครับผม ผมเป็นแนวอ้อยอิง ไปต่อคนนะ บักพริกนำ จัดลงไป ไป สุด สุดอีหลี ลองใส่ซ้อนส้อมเบิ่งกันนะ มันสิได้หยัง เนาะ จก คือแบบนี้คือมาม่า เส้นมาม่าคือ เส้นก๋วยจั๊บญวนบ่คือ ต้องมือ ไป เส้นมาม่านะครับเด้อ สุดยอด เผ็ดปากปู เผ็ดยามเที่ยง เผ็ดยามบ่าย เพีย ไคอยู่ เส้นมันหน่อย หนึ่ง สอง ไปครับผม อากาศดีๆ ลมเย็นๆ มันก็ต้องกินอันนี้แหละครับ ยามเที่ยงยามบ่ายมา เมนูซื่นส่วง เฮิ่งซื่น เฮิ่งส่วง อุ้ย เบิ่งบักเผ็ดด้วยล่ะครับ ตึกขึ้นแบบนี้เลย เผ็ดวางไว้ จัดไปพี่น้อง นะ โอ้ กระเพาะฮ้าง เมนูนี้ สุดยอดแล้วครับ พ่อแม่เอ้ย เลี้ยวไปไกลๆ เห็นสีแดงๆ นึกว่ารถดับเพลิง เบิ่งเนี่ย ปุ้ม ปุ้ม มือครับ เส้นนี่ต้องมือละ ผมก็เส้นยาว เส้นข้าวเปียกครับผม เส้นข้าวเปียก ไปเลยครับ หนึ่ง สอง ไป อื้อหือ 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 เฮากินผักให้เผ็ดมันลดลง ถ้าบ่เห็นเผ็ดมันก็บ่ลดลง แฮงเผ็ด หนักเติมขึ้นไปอีก ไหวบ่พี่น้อง ถามเจ้าของไหวบ่ <laughs> ผมนี่ไหวบ่ ไปครับ สุดอีหลีครับ โอ้ แซ่บสุด อ้าว ครับผม สำหรับมื้อนี้ลุงต้าขอฝากเมนูสุดโหด ตำสามเส้น เส้นบักหุ่ง เส้นมาม่า เส้นข้าวเปียก ตำสามเส้น เผ็ดสุดเหวี่ยง ไว้ให้พี่น้องได้รับชมครับผมครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณ ขอให้พี่น้องมีความสุข อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ พบกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ